ชื่อร้านนักต้มตุ๋นครับ เป็นคนชอบต้มต้มตุ๋นตุ๋นก็เกิดเป็นไอเดียว่านักต้มตุ๋นมันก็ฟังดูสะดุดหูดีครับ สูตรนี่คือผมเป็นคนเริ่มทำเองตั้งแต่แรกเริ่มเลยด้วยส่วนตัวชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาก แล้วก็ร้านเจ้าอร่อยที่ชอบเขาอยู่ไกลมากแล้วพอช่วงโควิดอ่ะเราก็เลยลองทำดู พอทำแล้วลองให้คนอื่นทานแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยอร่อยมากเลยนะทำไมไม่คิดจะเปิด แต่ตอนนั้นน่ะเราไม่ใช่พอคนทักปุ๊บเราก็เปิดเลยนะ เราก็ใช้เวลาในการทำต่อมาอีกหลายปีถึงจะค่อยมาเปิดตอนปี 66 เนี่ยครับ เริ่มแรกๆนี่บอกผมว่ามั่วขึ้นมาเลยก็คือไม่ได้มีอะไรเลยแล้วก็ลองทำดูเลยอ่ะเราก็มั่วเลยมีใส่ทั้งหัวไชเท้าใส่ทั้งกระดูกนู่นกระดูกนี่ซีอิ๊วอะไรเราใส่ไปหมดหม้อแรกก็คือไม่อร่อยเลยรสชาติมันมั่วมากมันอธิบายไม่ถูกทั้ง มันไม่อร่อยอ่ะครับพี่ด้วยความที่เราชอบกินเราก็เลยลองไปเรื่อยๆ ส่วนตัวผมเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อผมกินเครื่องในได้ทุกอย่างเลยลิ้นเอยไส้เอยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปตามหาตลาดใหญ่ๆแล้วก็เราก็ไปซื้อมาลองทำดูกว่าจะอร่อยเรียกได้ว่าอร่อยเฉยๆนี่ก็เป็นปีนะกว่าจะใช้ได้เป็นปีตอนแรกก็ตัวเองชิมก่อนแล้วก็ให้ที่บ้านชิมหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆให้คนรู้จักชิมคือหมายว่าพอเรารู้สึกอร่อยก่อนเราถึงจะให้คนอื่นลองชิมดู ที่ร้านจะมีเนื้อเปื่อยใช้3ชั้นนะครับพื้นท้องมีลิ้นมีไส้มีเอ็นมีขอบกระด้ง ลูกชิ้นลูกชิ้นเนื้อธรรมดาแล้วก็ลูกชิ้นเอ็นแล้วก็เนื้อสดแล้วก็หัวใจ ลิ้นทำยากครับลิ้นทำยากมากเกือบจะถอดใจไปหลายรอบละแต่ว่าก็ลองทำดูจนสำเร็จได้ลิ้นนี่มันยากตรงที่เราจะต้องลอกสากมันออกอะครับพี่ซึ่งมันไม่เหมือนลิ้นหมูนะลิ้นหมูคือถ้าเราทำลิ้นหมูคือเราโยนลงหม้อได้เลยแต่ว่าลิ้นวัวมันจะมีสากสีดำที่เราต้องลอกมันออกก่อนซึ่ง ถ้าคนเคยลองทำดูจะรู้ว่ามันยากมากไส้เราจะเอาเหล็กแหลมๆแทงไส้ข้างใน เช็คดูว่ามีกรวดมีอะไรไหมล้างให้สะอาดทำความสะอาดข้างในเพราะเราไม่อยากให้มันมีสิ่งสกปรกอยู่ข้างในต้องล้างอย่างดีล้างด้วยน้ำเกลือใส่น้ำส้มสายชูนิดนึงแล้วแช่รอไว้มาถึงเราก็ต้มน้ำซุปก่อนแล้วก็เอาเครื่องปรุงเครื่องอะไรต่างอะไรผสมไว้ลงก่อนแล้วพอน้ำเดือดเราก็เอาทุกอย่างที่เราจะขายเนี่ยลงไปอยู่ในหม้อเดียวให้หมดเลยตุ๋นไปชั่วโมงครึ่งเนี่ยผมจะตักเนื้อเปื่อยขึ้นมาก่อนเพื่อหั่นเพราะว่า ถ้าเราปล่อยให้มันเปื่อยไปเลยมันจะหั่นยากแล้วเราก็จะเอาลิ้นขึ้นมาด้วยเพื่อจะไปทำกรรมวิธีที่เอาสากเขาออกสุดท้ายแล้วเราก็คืนลงหม้อเดิมทั้งหมดแล้วก็ตุ๋นต่อไปประมาณ 5-6 ชั่วโมงตุ๋นไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆไฟแรงไม่ได้เลยผมถึงต้องมีเทอร์โมมิเตอร์ควบคุมไอ้ความแรงของไฟอะครับให้มันพอเหมาะตลอดเพราะว่าเบาไปมันก็ไม่ได้ที่แรงไปมันก็ไม่ได้ที่เหมือนกันอันนี้คิดขึ้นมาเองเลยครับพี่คืออย่างที่ผมบอกพี่ว่าภายใน 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราลองมาเยอะมากลองจนเราก็คิดดูเอ๊ะถ้าเกิดเราควบคุมไฟให้มันสม่ำเสมอได้เนี่ยเนื้อมันน่าจะดีกว่า ตุ๋นให้ได้ที่แล้วพักเอาไว้1วันครับผมเป็นคนชอบทำกับข้าวคือกับข้าวบางอย่างนะถ้าเราทำเสร็จเอาไว้แล้วเราพักเขาเอาไว้แล้วพรุ่งนี้มาอุ่นใหม่อีกทีมัน รสชาติมันจะเพิ่มขึ้นอย่างแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะเขาจะทิ้งเอาไว้คืนหนึ่งมันถึงจะมาอุ่นกินใหม่มันถึงจะอร่อยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเราก็เหมือนกันนะทั้งน้ำซุปทั้งเนื้อทั้งอะไรตาอะไรเนี่ยมันก็จะยิ่งเข้าเนื้อน้ำซุปอะไรมันจะเข้าที่มากกว่าเดิมคือน้ำซุปผมจะไม่มีการทิ้งเลยนะเราจะไม่ให้อะไรไปแปลกปลอมในหม้อน้ำซุปเราจะดูแลน้ำซุปเราให้สะอาดตลอดพอหมดวันเราก็จะตักน้ำซุปขึ้นใส่ถุงเก็บเข้าตู้เย็นไว้วันรุ่งขึ้นเราก็เอามารวมกับน้ำใหม่ทำอย่างนี้หมุนเวียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆน้ำซุปมันก็จะ นับวันนับวันมันก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมันจะอร่อยขึ้นแบบ อย่างเห็นได้ชัดเลย น้ำซุปผมว่าของกลางๆรสชาติกลมกล่อมหวานนำเค็มพอดีพอดีหวานไม่มากครับพี่หวานกลมกล่อมพยายามจะให้มันหวานขึ้นมาจากเนื้ออย่างที่ผมบอกพี่เลยผมยัดทุกอย่างลงไปในหม้อเดียวกันหมดเลยพอเคี่ยวไปเรื่อยๆ 5-6 ชั่วโมงความหวานของพวกเนื้อมันก็ออกมาอีกแล้วก็เวลาเราลวกเนื้อสดลวกหัวใจอะไรต่ออะไรเราก็จะลวกในหม้อกลิ่นนะมันก็จะหอมเครื่องเทศแต่ผมก็จะไม่ได้ใส่เครื่องเทศเยอะนะให้มันมีกลิ่นจางๆครับพี่กลิ่นไม่โดดไม่ฉุนส่วนตัวผมคิดว่าไม่ฉุนนะครับแต่ว่าคนอื่นก็ต้องมาลองทานดู พริกน้ำส้มก็คือคั่วพริกเองแล้วก็ปรุงตามสูตรของร้านเลยพริกน้ำส้มพอเราคั่วพริกใช่ไหมเราใส่กระเทียมด้วยผมจะใส่น้ำตาลตัดเปรี้ยวไปนิดนึงถ้าลองมาทานดูก็จะรู้ว่าน้ำส้มเรามันมีรสหวานนิดหน่อยแต่ไม่ได้หวานมากนะนิดเดียวครับพี่ ราคาเริ่มต้นถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวเส้นเนี่ยเขาจะ70 บาท90 บาท พิเศษ90เกาเหลา80 101ครับถ้าเป็นลิ้นล้วนเนี่ยก็จะเป็น100แล้วก็120ที่ร้านจะมีหม้อไฟด้วยนะครับหม้อไฟ250ส่วนตัวผมในบรรดาก๋วยเตี๋ยวเนื้อผมเป็นคนชอบกินลิ้นที่สุดผมเลยมีเมนูพิเศษที่ร้านเป็นก๋วยเตี๋ยวลิ้นล้วนกับเกาเหลาลิ้นล้วนผมจะหั่นให้มันแบบชิ้นแบบเต็มปากเต็มคำหน่อยแล้วเราก็ตุ๋นให้มันได้เวลาตามที่เรากำหนดไว้โดยประมาณ5 ชั่วโมง ผมใช้ข้าวไดโนเสาร์เพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนชอบทานข้าวยี่ห้อนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรละตั้งใจว่าถ้าเปิดร้านก็จะใช้ยี่ห้อนี้แหละผมว่าข้าวหอมมะลิมันอร่อยกว่าเปิดจันทร์ถึงเสาร์9 โมงถึง5 โมงเย็น อยู่ที่ลาดพร้าว 71 ครับซอยนาคนิวาส 8 อยู่ติดกับสำนักงานเขตลาดพร้าวเลยครับจอดรถได้ตามซอยแล้วก็เป็นวันคู่ขี้ ฝากร้านด้วยนะครับร้านเราเพิ่งเปิดเราตั้งใจทำจริงๆอยากให้คนชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาลองทานกันดูครับยินดีต้อนรับครับผม